ไม่ ผมไม่เคยร้องเพลงนี้เลย สบายสบายมันไม่มีเน็ตทำไงเนี่ย นี่เปิดอันนี้นี่ไม่ใช่ มันไม่ได้รับ Wi-Fi เปิด Wi-Fi Connect พี่นุ๊กพี่นุ๊กพี่นุ๊กเปิด Wi-Fi หน่อยครับ
พี่นุ๊กแกกำลังบริหารให้เราหรือเปล่าพี่นุ๊กเลื่อนต่อไปเลยไม่เป็นไรหรอก
iPhone ไหม iPhone ไหมของใคร Connect แล้ว Connect แล้วใกล้แล้ว
สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนกันแล้วกันนะครับผมตอนนี้มาอยู่ในนั่งลงก่อนค่ะนั่งลงก่อน
ใช่ครับผม โอ้นั่งลงก่อนครับแล้ว อ่ะโตโตโต แต่ใส่คนตามว่านั่งลงก่อนค่ะ
นั่งลงก่อน ตอนนี้เราก็มาเข้าอยู่ในช่วงของนุกฮาโดและปายปายโอริโอนะครับผมเป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงดีเจ ย้อนรอยไปเมื่อ2 ปีก่อนหรือปีเดียว
ปีกว่า
ปีกว่านะครับผมพวกเราก็เคยนั่งจัดแบบนี้ นั่งจัดกันแบบนี้นะครับ
จัดอะไรครับ
เมื่อ2 ปีเมื่อปีกว่าๆ
ครับ
นุกกับปายก็นั่งจัดกันแบบนี้แหละ
จัดอะไรครับ
<laughs> จัดดีเจ
จัดดีเจครับ
เราจะชอบนั่งจัดดีเจด้วยกันแล้วก็ บางวันก็กินกัน
กินอะไรครับ
กินขนมครับนี่
อ๋อ
FC จะส่งขนมมาให้กิน
มี เอา
แล้วบางครั้ง คุณก็จะชอบดูด
ดูดอะไรครับ
ปีโป้ครับ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นขนมที่เรียกได้ว่าทีมงานซื้อมาให้ และก็หมดอายุแล้ว เฮ้ยกินนี้ดิ
เอามันหมดอายุแล้วเหรอ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเขาซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่น
ถ้าหมดอายุแล้วก็ไปให้พี่ๆนักดนตรีกิน
ไอ้ไหม
อ่ะ
เอ้า พูดชิมนี้ชิมนี้ชิมนี้ดิเปิดแกะ
อะไรเนี่ย อย่าลืมนะมันมีเวลานะ
เฮ้ย ไม่มีเวลานี่หว่าอันนี้เรารับได้เลยไหมพี่
เดี๋ยวร้องเพลงก่อน
เราไปก่อนแล้ว
ร้องเพลงก่อน
กว่าจะให้ร้องเพลงแล้วเขาจะเปิดตอนไหนนะ พี่นุกเนาะ
พี่นุก Wi-Fi ในนี้มันไม่ติดแล้วเนี่ย
ไหนให้แกเปิดแกละ
เอามันติดแล้วติดแล้ว
วันนี้เราจะมันจะเป็นการนั่งร้องเพลงแบบชิวๆ เหมือนกับ ในปีก่อนที่พวกเราจัดดีเจ วันนี้เอาหนึ่งผลงานเพลงมามอบให้กับทุกคนครับเมื่อ วันก่อนๆเราร้องเป็นโฟกซองไว้
ใช่ครับผมวันนี้มาร้องกับพี่ๆวงสิงห์มิวสิกแบนด์ครับ
คำว่ารังมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังมันพังไปตั้งนานแล้ว